เพลงเพียนทำอะไรนั่น ใส่เสื้อ เสื้ออะไรลูก
หมูเด้ง
เสื้อหมูเด้ง
ดูเรียบ
หมูเด้ง
ไปป๊า
เดินได้ไหมนั่นมันติดเท้าไหมอ๋ออันนี้เหลือหมูเด้งไหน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 อู้อันนี้นี่ อันนี้เหลือหมูเด้ง ฮะ
โอ้เสือต้องหลังแบบงาม
ป้า
ป้า อันนี้พ่อซักผ้าอยู่ ใช้เฮ้ยผุนย่างไม่พุ่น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 เดินไปหาแม่ไป
มา
ไหนไหนไหนให้พ่อดูข้างหลังหน่อย
หันหลังหันหลัง
หันหลังหันหลัง
หันหลังหันหลังหันหลังให้ป๊าป๊าดู
หันหลัง หันหลังดูที่ หันหลังหันหลังดูให้พ่อดูข้างหลังหน่อย
บัว
บอยยังไง ติดเท้า
มันติดเท้า
ผมมาติดเท้า
โอ้ยมันเดินไม่ได้แล้วหรอ
โอ้เสือนักดนตรีพี่น้องหมูเด้งแบนแม่นุ่นทำเสื้อหมูเด้งแบนให้ทีมงานอาจารย์นักดนตรีครับ
ติดเท้า
มึงเนี่ยติดเท้าเพิ่นมา
ติดเท้า
มัดเอวมัดที่เอวไว้ ไปเล่นสไลเดอร์พ่อเบิ่งเลยไหม ใส่มันเล่นจังได๋สไลเดอร์นั่น มันบ่ได้ขึ้นทางนี้ไปขึ้นทางพุ่น
เขียน
แขน
เขียน
แขนหาย
หายไหนไหนไหนแขนหายทำไงแขนหาย
ไหนแขนหายทำไมแขนหาย
ฮะ
หือ
เฮ็ดจังได๋แขนหายนั่น
ไหนแขนหายทำไมแขนหาย
โอ้ย มันบ่ได้ขึ้นทางนั้นไปขึ้นทางพุ่นพุ่นพุ่น ไปขึ้นฝั่งนู้นนู่นนู่นไปไปไป จะได้ไปขึ้นฝั่งพุ่นได้ไหม
จ้า
เอา ใหญ่ๆอยู่ นิชาโอ้ นิชานิชาอยู่ ไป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 เอาตะลุดตะลุดตะลุด
หนึ่งสอง
ปิ้ว เก่งใช่ไหม ฮะ
ขึ้น
เอาถอดเชือกก่อนถอดเชือกก่อนถอดเชือกก่อน ฮึบอ๋อ ถอดออกได้ปะอ๋อ ถอดจะได้อ๋อ
มามาเรียนขึ้น
อ๋อ โอ้ย มา
มาสไลเดอร์มา
ขึ้นอีกมาขึ้นสไลเดอร์อีกเร็ว
มา
สไลเดอร์ มาขึ้นอีกได้ไหม เอามาขึ้นมาขึ้น
มาเร็วเร็ว
เอาเฮ็ดอีหยังอ่ะเฮ็ดอีหยังล่ะ
ไปเกิดมา
มาขึ้นก่อนได้ไหมไว้อย่าไปเก็บมันได้ไหม
ไป
เงาบ่
บอก
ย่าน <laughs> ย่านจะได้เด้อพี่น้อง เฮ็ดอีหยังล่ะ
พินบอกพิน
เพียน
ดีดที่ละดีดหน่อยหน่อย
อาทิตย์ติงอาทิตย์ติงอาทิตย์ติงต่อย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  ต่อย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 
เดี๋ยวนี้
จับคนละทาง
นี่ ไป
เอาต่อยต่อยเอา ต่อย
นี่
ไม่จะสีบ่ เขาเรียนจะสีแต่ว่าโอ้ย เขาเรียนจะสีบ่สูตรใหม่ ฮะ โอ้ก็ต่อยจังสี่เอาขอเอามาเกะเกาะละมัน โอ้ย เห็นบ่เนี่ย คนชุดหมูเด้ง ชุดหมูเด้ง โอ้ยสวยสวยสวยเลยหันหลังก็เบิ่งล่ะ
แบบใส่
หันหลังก็เบิ่งโอ้โห สุดยอดเลย สวยเลยครับผม
เดี๋ยวใส่เหมือนที่แล้วค่ะ